กระสอบในทางนั่นเลย
ทำเมนูอะไรเจ๊แหล่วันนี้
ลาบปลาเจ้าค่ะ
ลาบปลา ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาอะไร ปลาตอง
พี่น้อง อันนี้โล 2 ขีดเลย
เสียบไง โล 2 ขีดบ่ หนักเลย
ฮู้บ่กิโลเท่าไหร่
เท่าไหร่
กิโลละ 85,000 จ้า เงินกีบเด้อพี่น้อง 85,000
ถ้าเงินบาท
เงินบาทมันกะ
กว่าบาท
100 กว่าบาทเนาะ 65,000 100 ประมาณ 140 บาท ประมาณนั้นแหละ อันนี้โล 2 ขีดพี่น้อง มื้อวานนี้เขาเจ้าปั่นข้าว คิดว่าสิซื้อมาให้เขาเจ้าลาบ บัดมาเพราะว่าพากันลาบ พากันย่างเป็ดสามโตเนาะ
หัวหน้ามาบ่ทัน
วันนี้เลยให้เจ๊แหล่ลาบปลา ปลาตองหรือว่าปลากายนั่นเอง ปลากายมันก็มีสองสายพันธุ์เด้ แบบหนึ่งนะมันสิบ่มีอันนั้นน่ะ มันมีสองแบบเนาะ
ปลาแต่มันเป็นตุ่มเป็นตุ่ม บ้านเฮาเอิ้นแต่ปลาอย่างเดียว
เจ้าคือบ่แซะ บ่แซะแบบผ่าครึ่งอะ
แซะเป็น
แซะแบบผ่าครึ่งแล้วเขาเจ้าสิขูดเนื้อเอา
โอ้
แล้วเอาซ้อนขูดเนื้อมันนะ ขูด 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 ขูดนะ อันนี้นางอันลอกหนังมันพี่น้อง ถกหนังมัน นางบ่ได้แซะนะจ๊ะ
สิดึงเลยค่ะ สบายดีเด้อ
แล้วเฮ็ดอะไรบัดนี้ แซะเอาเนื้อมัน
แล้วก็บ่วงขูดคือกัน
เออ แล้วก็ขูดเอาแบบเป็นโตเลย
แม่น
เออ มันมีเทคนิควิธีไปวิธีมันพี่น้อง อันนี้นางก็จับถลกหนังเนาะ แล้วนางก็จะเอาซ้อนขูดทั้งตัวมัน ขูดเอาเนื้อมัน เออ มันลอกง่ายเนาะ คล้ายๆ คือลอกหนังกบหนังเขียดพี่น้องนี่ มันลอกง่ายอยู่
ลอกก็เป็นจังซี่
นี่ เนื้อมัน นางก็จะเอาซ้อนขูด ขูดเอาเนื้อมันแล้วก็
อุ้ย นะบ่วงข่อยอยู่
สับๆ ไปลาบพี่น้อง เขาบอกว่า ลาบปลากายนี่แซ่บสุดเนาะ
แม่น
เนื้อมันสิแบบเข้มข้นเด้ เฮ็ดลาบแหลวลาบเหนียวให้พี่น้อง
มันได้หลาย
ลาบโตหนึ่งหรือว่าโลหนึ่งนี่วาย เต็มหม้อเต็มครกพุ้นน่ะ
อย่าบอกเอาเนื้อมันหลายหลายบางได้เนี่ยตะปัด
เขาว่าเฮ็ดส้มคือกันเด้ ส้มปลากายน่ะแซ่บ เนื้อมันแบบ เนื้อมันเนียน เนื้อมันละเอียดน่ะ มันเหนียวหนึบๆ นี่
แม่น้องเมยได้เฮ็ดตัวเจ้าซื้อมาหั่น
แต่ว่าคันปลาอย่างอื่นก็จักสิเฮ็ดปลา ซื้อปลาหยังมาเนาะ
เนาะ
เมื่อวานนี่ก็เห็นเลยก็เลยซื้อมา
จะแม่นมาทันแต่เว็นนะเขาก็ลาบ
นี่แหละ มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้อง ก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินเนาะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ซีมอนพรชัยก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว หาก็มาหว่าง 5 โมงโพดโพ ปกตินะเกี่ยวข้าวเขาก็ขึ้น 4 โมงกว่า 4 โมง
ก็ขึ้นค่ำแท้
จน 5 โมงเป๊ะเลยแหละ จน 5 โมง 5 โมงกว่าสุดเลยซ้ำ เขาเอาคือค่ำแท้ เขาให้เท่าไหร่นั้น
200
200 บ่ได้ให้เกินหั่นติ
จักแล้ว
คือขึ้นค่ำแท้
ถามคู่แฝดวันเท่าไหร่คือขึ้นค่ำวันละ 200
อยู่บ้านบ่มีเขาจ้างเกี่ยวข้าววันละ 200 บาทท่านผู้ชมเนาะ
หากหน้าหม่องอื่นคือว่า 4 โมง
4 โมงกว่าเขาขึ้น บ่เห็นบ่ลุงไข่แล้วไปนั่นก็บ่ทันฮอด 4 โมงเขายังขึ้นแล้ว หรือว่า 4 โมงก็ปกติ อันนี้จน 5 โมง 5 โมงกว่าจังได้ขึ้น ป๊าด
แท้จริงมันก็ลง
โพดโพ บ่ายโมง ถ้าสิจ้างปานนั้นน่ะ มันต้องเพิ่มค่าแรงเนาะ 250 หรือ 230 ก็ว่าไป
ปลาแดกใส่นะจ๊ะ
ต้มน้ำซุปมันเด้อบุญ โอ้ย มื้ออื่นวันจันทร์เขาเข้าโรงเรียน มื้อนี้อันไผแน่ไปนะ รับจ้างเกี่ยวข้าว
พ่อใหญ่สร้าง พ่อน้องเมย
ผัวยายลุน พ่อน้องเมย คู่แฝด ผัวเจ้าไปบ่
ไป
พ่อคู่แฝดก็ไป
แล้วก็พี่สาวคู่แฝด
เออ แล้วก็พี่สาวคู่แฝด ลูกสาวเพิ่นก็ไป พี่น้อง ไปรับจ้างเกี่ยวข้าว เพราะบ้านเฮาก็หลังจากที่ว่างนาเจ้าของแล้ว แล้วก็ไปรับจ้างเด้ ดำนาคือกัน ดำนาเจ้าของแล้วก็ไปรับจ้างดำนาเนาะ อันบ้านเฮาก็งานก็สิมีช่วงนี้แหละ รับจ้างดำนาเกี่ยวข้าว หลังจากหั้นก็สิบ่มีงานรับจ้างอีกเด้
มันบ่ได้มีงานนะ บ้านเฮา
งานบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีงานให้เฮ็ดดอกพี่น้อง นอกจากทำไร่ทำนา ค่าจ้างก็ถูกๆเนาะ บ่แพง วันละ 200 ถือว่าแพงอะเด้ แต่บางหม่องบางเขตน่ะบ่ได้ฮอดได้ ทางโซนหนองแต้ไปน่ะบ่ได้ฮอด ทางนาโมงน่ะ เขาจ้างวันละแสน วันละแสนน่ะบ่ได้ฮอด 200 เด้ มัน 100 กว่าบาท ประมาณ 180 บาท แฮงก็สิถูกกว่าทางเฮาอีกเนาะ
ค่ะ บ่แล้วก็ขึ้นค่ำจ้ะ
ค่าแรงถูกพี่น้องอยู่ลาว ว่าจะเป็นทำงานโรงจักรโรงงานเฮือน เงินเดือนบ่ได้ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยเลยเนาะ คนลาวไปเฮ็ดงาน มันก็บ่แปลกเนาะที่คนลาวเขาไปทำงานอยู่ประเทศไทย เพราะว่าค่าแรงมันเยอะ ขั้นต่ำก็หลักหมื่นแล้วเนาะ บ่ว่าสิเป็นงานก่อสร้างงานหยังก็ซุมื้อนี่บ่ต่ำกว่า 300-400 บาทขึ้นแล้ว
บ้านเฮาพันหลักพัน
บ้านเฮาพัดทำงานเดือนหนึ่งแค่บ่กี่พันบาท พูดง่ายๆ อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะท่านผู้ชม
เขาเจ้าเทียบ
ถ้าเป็นงานแบบเป็นลูกจ้างเขาเจ้านี่ก็เดือนหนึ่งแค่บ่ฮอด 5,000 ซ้ำ 2-3,000 บาทเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยผัดอย่างน้อยก็ได้หมื่นแล้ว จังซี่นะ มันบ่มีงาน หนึ่ง หลักๆ ล่ะคือ มันบ่มีงาน สอง มันค่าแรงถูก
บ้านเฮาบ่มีงานเฮ็ด คือบ่ได้เฮ็ดหยังเลย นอกจากพนักงาน มีงาน
แต่ก็ยากก็เถาะพี่น้อง ซุมื้อลาวก็เจอวิกฤตเงินเฟ้ออีกต่างหากเนาะ เฮ็ดงานอยู่ลาว เพราะฉะนั้นแบบว่า เงินมันเฟ้อ เขาบ่ได้ขึ้นตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินเด้ ค่าจ้างเท่าใดก็เท่านั้น ถ้าเงินเดือนล้าน 2 ล้านก็ส่ำนั้นคือเก่าเนาะ เขาบ่ได้ขึ้นคิดตามมันอัตราเงินบาทหรือเงินดอลลาร์เนาะ มันก็กลายเป็นแบบค่าแรงก็สิกลายเป็นต่ำลงอีก
ค่าแรง
ถ้าไปทำงานอยู่ไทยมันได้เป็นเงินบาท เพราะอีกอย่างอยู่ลาวเขาก็ใช้เงินบาทคือกันเนาะ เงินบาทเงินกีบเขาก็ใช้เบิดคือกัน บ่ได้ว่าแต่ลาวพี่น้อง เวียดนามเขาก็ใช้เงินบาทคือกัน ส่วนใหญ่เขาอยากเอาเงินบาทซะด้วยซ้ำเนาะ บ่ว่ากัน เพราะว่าอันใดที่มันดีกว่า เฮาก็ต้องมีสิทธิ์เลือก ทำงานได้เงินบาทมาก็ใช้เงินบาทอยู่บ้านเนาะ บ้านบ่าวหมีหลักๆ ก็ส่วนใหญ่ใช้เงินบาทซะด้วยซ้ำ เงินกีบก็ใช้เวลาเฉพาะไปตลาดเนาะ แต่ว่าเก็บนี่ก็บ่ค่อยได้เก็บเงินกีบดอก เพราะเงินกีบมันใช้ชั่วคราว มันบ่สามารถที่สิเอามาเก็บข้ามเดือนข้ามปีได้ เพราะว่าเงินมันเฟ้อขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง บางมื้อก็ขึ้นสูงเด้เงินกีบ บางมื้อก็ลงต่ำ มื้อวานนี้บ่าวหมีไปแลกกะเท่าใด 655,000 1,000 อะ 655,000 กีบต่อพันเนาะ ถ้า 100 ก็ 65,000 แต่ว่าเวลาสิเข้าตลาดนะ ก็แลกเงินกีบซื้อ บางอย่างมันสิถูกเด้พี่น้องเนาะ
ส่วนมากเข้าตลาดเขาเจ้าเอาเงินกีบ
เงินกีบ แต่เงินบาทเขาเจ้าก็เอา แต่ว่าเว้าเป็นเงินกีบมันก็อันนี้อยู่ บ่มีผู้หนึ่งเวลาไปตลาดสิมักเอาเงินบาทไปแลกเงินกีบก่อนจั่งไปซื้อเนาะ
มันใช้ง่าย ถ้าไปเฮาแลกเงินกีบไปตลาด
บางทีอ่ะ 20 บาทอ่ะ เขาก็สิเป็นคิดเป็นแค่ 10,000 กีบ แท้จริงน่ะ 20 บาทน่ะมัน 13,000 14,000 แล้ว <coughs> จะทำลาบปลาท่านผู้ชม แต่ว่าหัวกับกระดูกมันหรือว่าก้างมัน ซี่โครงมันสิเฮาไปต้มเป็นน้ำซุปเนาะ แต่ว่าเนื้อมันก็จะเอาไปลาบนะจ๊ะ ปลากิโล 2 ขีดเนาะ ลาบแล้วผู้ใดที่มักกินดิบก็กินดิบ ผู้ใดที่มักสุกก็เอาไปคั่ว
มันแซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บ
มัน
เอามาลาบแต่ละเทื่อนะ บ่พอกันกินเนาะ
คิดว่าเบิด
แซ่บเด้ ลาบแหลวหรือว่าลาบเหนียวนั่นเอง เขาไปเฮ็ดทอดมันปลากายก็แซ่บเนาะ ลูกชิ้นปลากาย แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายเนาะ กินกับขนมจีน นี่พี่น้อง อันนี้เนื้อปลากายนะจ๊ะ มีแต่เนื้อมันเด้ แล้วเราก็ไปสับละเอียดบัดนี้ สับละเอียดแล้วก็เอาไปตำ ตำละเอียดเนาะ แล้วก็ใส่น้ำซุปมัน
โอ้ย เมื่อย นึ่งข้าวบ่เห็น โอ้ย บ่คือ
คุณยายได้หยังคุณยาย
ใช่ เอาปลามาให้แต่น้าน้องคือ
ลุงเลินได้ปลาซิวมาให้ คุณยายจะหมกปลาซิวบ่
หมก
หมกใส่ผักอีตู่หอมเนาะ ปลาซิวน้ำขอนบ่นี่
จ้ะดิ
สงสัยเขาเป่งน้ำ เขา บ้านอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าลุงเลินน่ะ เพิ่นยังเกี่ยวข้าวบ่แล้ว เพิ่นเมือเกี่ยวข้าวซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นได้ปลาซิวมาฝากคุณแม่
หน้าให้ใหญ่ หน้าให้หน้าเขา
ก็เกี่ยวน้ำหลังนี่ ดำน้ำหลังแล้วก็ให้เขาทุก
ทางนี้กำลังเตรียมอาหารพี่น้องจ๋า ปลากะลาบแล้วเรียบร้อยเนาะ ยังเหลือแต่ขั่วสุก อันนั้นจะเป็นเมนูลาบปลาแล้วก็ต้มซุปวิญญาณปลานั่นเอง นี่กับข้าว อันนี้จะเป็นทอดไก่น้องทำ ทอดไข่ อันนี้ข้าวโพดเจ็ดสี ต้มหน่อไม้เนาะ กินกับลาบปลา กินกับผักกาด อันนี้เป็นลาบดิบเด้อพี่น้อง ทอดไข่น้องทำ ผักก็สิมีผักกาด มีมะเขือ มีหยังนี่แหละเนาะ นี่ อันนี้สิเป็นหมากลิ้นไหม้หรือว่าหมากลิ้นฟ้านั่นเอง แต่ว่าทางนี้กำลังจะคั่วลาบปลาท่านผู้ชม คั่วเลย คั่วเพื่อข่อยนี่เด้อ ดิบนะเขาบ่ค่อยกินปานใดดอก มีแต่นี่คนสองคนเนาะ ลาบปลากายเนาะ ลาบแล้วอันนี้เอามาคั่วพี่น้อง บางคนเขาแปลใส่ใบตองหมกเด้ ก็แซ่บอีกแบบ
เขาจะเอามันหอม
นี่ คั่วลาบปลาท่านผู้ชม ตักแล้วจ้า เมนูอาหารเย็นวันนี้ อาหารบ้านๆ พี่น้อง เมนูลาบปลา มีทั้งแบบสุกแบบดิบนะจ๊ะ เนาะ ตอนนี้พากันนั่งรออยู่ครับ ไปไป ยกยกยก แซ่บแซ่บท่านผู้ชม มายกไป
ปาด ขึ้นมา ขึ้นมา
มา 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 ได้เวลารับประทานอาหารเย็นแล้วจ้า ไปหาล้างมือ
พร้อมกับลาบ
ปาด พี่น้อง ขนาดบ่ได้มาเบิดสุผู้สุคนได้นี่นะ เถียงยายลีก็บ่ได้มา
ข้าวแลงพี่น้อง กินข้าวแลงเด้อกันเด้อ
ยายรวยก็เมือบ้าน สาวลอยบ่าวอ้อยเมือกินข้าวอยู่บ้านเนาะ ลุงเลินก็มากินข้าวพี้ซุมื้อ กลางเว็นจักไปทางใดบ่เห็นหน้าเห็นตา
อาศัยแรงอาศัยงานอยู่พี่
เมียเพิ่นบ่อยู่ บ่ได้นึ่งข้าว บ่ได้เฮ็ดกิน เพิ่นเมืออันซอยอันพ่อตาแม่ยายเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่พุ้น
แม่น
ยังบ่ทันแล้วบ่
การเกี่ยวแล้ว
ยังหลายบ่อยู่พุ้นน่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นแล้วตัด
เขาตัดเอา
ตัดเอา เกี่ยวมันบ่ไหวแล้ว หลายว่ะ ตัดไปจ้างคนตัดนำสองเครื่อง ทั้งสามไฮ่ ไฮ่ใหญ่ก็เท่านี้ล่ะ
อันนี้บ่ได้มาครบเด้อพี่น้อง
สามคนบ่
คันมาครบเบิดสุคนน่ะ สองพาสามพาพุ้นกับข้าวเนาะ ยายลีก็ไม่ได้มาวันนี้ เป็นจั่งใดซิมอนพรชัยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมื้อนี้เหรอ ม่วนบ่ เกือบตายว่าซั่น แดดมาหาแดด กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทแต่ละสตางค์พี่น้อง นี่แหละ เขาสิได้ฮู้ ได้วันละ 200 บาท
แดดพี่น้อง แดดมื้อนี้
ไปเกี่ยวข้าวแต่ 7 โมง ยัน 5 โมงเย็น บ่ มันแดดสองสามมื้อแล้วมันแดด
โพด สองมื้อแดดเหงา
แดดบ่มีลมซ้ำ
มีลมแล้ว ติ่ง
เอาพ่อเจ้าบ่ได้มาติ
ได้จังหวะ
บ่ได้มา
ไปอยู่โรงเรียน
พรุ่งนี้เข้าโรงเรียน มื้อนี้วันอาทิตย์ก็ไปหาเงินไปโรงเรียนพี่น้อง ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง วันละ 200 บาท เพิ่นไปในครอบครัวเพิ่นก็สี่คนเนาะ พี่สาวเพิ่นแล้วก็พ่อเพิ่นนำ ก็ได้ 800 บาทแล้ว
มาเมื่อวาน
อิหยังทำ เจ้าถามว่าป้าแหล่บ่ได้ไปบ่ เงินน่ะเข้ากระเป๋าป้าแหล่เบิด ไปสี่คนนั่น
ป้าสั้นมาเด้อกินข้าว
แต่ว่านั่งคือบ่ได้ละแห้งบ่ได้
ได้หยังกิน ฮะ
มันกุ้ง
อ้อยมาเด้อกินข้าว
ได้หยังกิน
น้ำไหลทาง
ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองหรือว่าลาบปลากายนั่นเอง
อันต้มบ่
เออ
ต้มสดบ่
สดใส่
ต้มวิญญาณปลา
กินไปทอดไข่
เมยอาบน้ำบ่ คือบ่เห็น อยู่กันแค่นี้แหละพี่น้อง ผู้ใดอยู่ก็แสดงว่าเห็นหน้า ผู้ใดบ่อยู่ก็แสดงว่าบ่อยู่เนาะ
อันนี้ก็เฒ่าเลยอยากตายคือสิเนี่ย บัวละพานเนี่ย แขกเอาขี้โม้ใช่ไหม
มันเบิดอายุแล้ว
เบิดอายุ แก่ บุพง
เจ้แหล่มื้ออื่นว่างมาเตรียมสวนปลูก
ก็ลืมบอกให้เจ้าพ่อเจ้ามาอันนะ
หลายนาง
เขาบ่งอันนี้ ไม้งานนี้ไว้
เอาป่านนี้เฮาก็สิมาบ่ง
มาเจ้าโมง มาจังโมง บ่งเบิ่งว่ามันสิออก
บ่ คันเฮาอันกล้าก่อน เฮาสิฮู้มันออกบ่ออกเด้
เออ
เวลาไปลงหลุมมันสิได้ฮู้ มันสิได้อันนี้ ถ้าเฮาไปลงหลุมโลดอะ บางทีมันบ่ออกแล้วก็จบ เสียเวลาอีก มื้ออื่นเขาเจ้าก็ยังสิมาไถให้อยู่ ถมที่ให้อยู่ บ่ทันแล้วเนาะ คันแล้วตอนเช้าก็สิเตรียมลงตะนางอ้อม สิฮู้ว่าตะนางมันพอบ่พอบ่ คันบ่พอก็สิได้ซื้อเพิ่มอ้อมทางพี้ก่อน ตะนางสี่ม้วนห้าม้วน ตะนางไม้ซื้อมา
สอบหนึ่ง บ่ทันเทคานมักร่อง ร่องอันนั้นนะ ร่องประตู
เทไปผู้ได้บัดนี้สู้ไปผู้เทละหัวใหม่แล้ว แล้วปิ้นใหม่แล้วมันก็
เขาปิ้นได้
เฮ็ดละหัวใหม่เลย
หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จก็เตรียมทำสวนต่อพี่น้อง
ประเภทจะตอกตายมันจะได้ ตายแหละ
แซ่บๆ พี่น้อง พี่น้องจ๋า อย่าเว้าหลายอย่าให้ห่างเนาะ มาวันนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย
สบายดี เสียงอันจิ้งหรีดฮ้อง
จิหล่อ
จิหล่อเนาะ
ออกไข่
ไข่
คนเบิดแล้ว ตายก็ไม่
โอ้ย บ่ได้ไปหาขุดคุ้ยมันหลายอยู่
เบิดจังได๋วานมันก็ห้ำเข้า
บ่แซ่บ
อยู่หน้าบ้านนะน้ำไหลทาง หาตกแต่ในหน้าบ้านนะ
บัดพองเขาก็ว่าน้ำไหลทาง เขาใหญ่แดงแพง
เปียกเบิดไปทางเขาแถวน่ะ
โอ้